พี่แจ๊ดพี่แจ๊ด พี่แจ๊ด โอ้ยพี่เดี๋ยวก่อน พี่แจ๊ดพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
คือว่า พี่ฝันร้ายอะเพชรพี่ฝันเหมือนเมื่อวานเลยนะ พี่ฝันว่างูมันจะเข้ามาฉกพี่อะ
เฮ้ย พี่ฝันร้ายขนาดนั้นเลยเหรอแล้วงูมันเป็นไงบ้างอะแล้วพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
มันไม่ใช่แค่จะมาฉกพี่นะ มันยังเลื้อย เข้า แต่พี่ว่ามันก็ฟินดีเหมือนกันนะ
พี่แจ๊ดครับ คือว่า ผมมีเรื่องอยากจะบอกพี่แจ๊ดนะครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่า เมื่อวานเนี้ยพี่แจ๊ดไม่ได้ฝันไปครับ และงูที่พี่แจ๊ดเห็นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่งู แต่มันเป็นอนาคอนดาของผมเองครับ
พี่เพชรอยู่ไหนอะคะ
นี่มันเสียงเตยนี่นา แล้วถ้าเตยอยู่ตรงนี้ แล้วผู้หญิงในห้อง
พี่เพชรจ๊ะ พี่เพชร
เตย นี่เตยกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วผู้หญิงในห้องอ่ะไม่ใช่เตยเหรอ
คนในห้องน่ะมันไม่ใช่ฉัน พี่สะใภ้พี่เพชรหรือเปล่าเมื่อคืนเห็นงอนงอนกับพี่ทัศน์อยู่เมาหนักเลยอะสงสัยจะเข้าผิดห้อง
สวยแล้วกูเป็นเรื่องแน่คราวนี้
อ้าวว่าแล้วว่าต้องเป็นพี่สะใภ้พี่เพชรจริงๆด้วย สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะพอดีว่าพี่จะเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ แต่พี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะอยู่ๆก็เจ็บตรงเนี้ย แต่ยังไงพี่เข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ
โอ้โห แล้วเลียชุดใหญ่เลยกู
เรียอะไรอะพี่
เปล่าจ้ะบอกว่าพี่กลับมาจากที่ทำงานแล้วพี่เพลียใหญ่เลย
ไปจ้ะ
ไปไหนกันหมดบ้านเลยวะเนี่ย ไอ้เพชร ไอ้เพชร
ครับ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
สิ
กว่าจะลงมาได้นะไม่มาช้า
ผมมาไม่ไวครับ
พี่ทัศน์สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับนี่เห็นพี่สะใภ้แกปะเนี่ย
พี่สะใภ้ เข้าห้องน้ำอยู่ครับ
อ๋อเขากลับมาแล้วเหรอ นี่ตั้งแต่ฉันทะเลาะกับเขาเมื่อคืนนะยังไม่เจอหน้าเลยอะไอ้เพชร เอ็งลืมรูดซิปว่ะ
โอ้ย หนีบมานะคอนด้า
เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า เอ็งพาน้องเตยมาสเดียมาคอมอะ
ไม่ใช่ครับ เราสองคนไม่ได้โซเดมาคอมกัน
เอ้ยช่างมันเถอะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้ชายว่าแต่เอ็งใส่ถุงปะ
ใส่ถุงแล้วก็แยกน้ำมา2ถุงครับ
ดีได้กลับมากินบ้านนะไอ้บ้ามันหมายถึงถุงยาง
ไม่ได้โซเดมาคอมกันครับพี่
เฮ้ยเอานะยังไงเดี๋ยวฉันขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า ไอ้เพชร นี่เองซื้อน้ำหอมมาใหม่ใช่ไหมกลิ่นเหมือนพี่สะใภ้เลยว่ะ
ใช่ครับคือว่าเมื่อวานผมไปเดินตลาดนัดมาแล้วแม่ค้าเขากำลังขายน้ำหอมอยู่ผมก็เลยซื้อมา 2-3 ขวดเพราะว่าเห็นมันหอมดีอะครับ
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขึ้นไปข้างบนละ
ยอดพี่ทัศน์คะ งั้นเดี๋ยวฉันขอกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
อาจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ บาย
คือว่า ผมคิดว่าพี่แจ๊ดเป็นพี่เตยอะครับผมก็เลยทั้งเลื้อย เข้าไปอะครับพี่แจ๊ดแต่พี่อย่าบอกเรื่องนี้ให้กับพี่ทัศน์นะครับผมกลัวครับพี่
นี่เพชรน้องรัก อย่ากังวลใจไปเลยนะจ๊ะเรื่องเนี้ยเรารู้กันแค่สองคน เพชรก็รู้ว่า พี่ทัศน์เขาทำแต่งานเขาไม่มาสนใจอะไรพี่หรอกพี่ว่า เรามาฟินกันดีกว่านะจะเลื้อยหรือจะฉกก็ได้ทั้งนั้นเลยจ้ะ
พี่แจ๊คครับ แล้วถ้าเกิดผม เอาอนาคอนดาของผมเข้าไปทั้งฉกเข้าไปทั้งเลื้อยแบบนี้พี่คิดว่าฟินผมก็โอเคนะครับ
ได้สิจ๊ะ
โอ้ยอนาคอนดาลูกพ่อ
วันนี้พวกเราไปกินข้า ไอ้เพชร
เฮ้ยพี่ทัศน์ผมขอโทษนะมันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดเลยนะครับ
พี่ทัศน์ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะจ๊ะคือว่าเพชรอ่ะเขาเข้ามาหาแจ๊ดเอง
เอ้า ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ แจ๊ดต่างหากครับที่มันนอนถอดเสื้อผ้าอยู่ที่ห้องผมอ่ะเขามายั่วผมครับ
แต่แกก็มาลักกลับใช่ไหม
อะไรพี่มายั่วผมก่อนทำไม
พอผิดกันทั้งคู่นั่นแหละ
พี่ทัศน์ พี่จะโทษฉันกับเพชรมันก็ไม่ถูกนะจ๊ะมันผิดที่ตัวพี่นั่นแหละที่ทำแต่งงานไม่เคยมาสนใจอะไรฉันเลยเรื่องบนเตียงมันก็สำคัญปะแต่การบ้านพี่ก็ไม่ได้ทำเลยอะคือว่าฉันเหงาอะ
พี่ผิดเหรอ ที่พี่ออกไปทำงานข้างนอกเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นการไปทำงานข้างนอกของพี่อ่ะคิดว่ามีความสุขมากเหรอแจ๊ด โอเคพี่ผิด แล้วยังไงอ่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วนี่
พี่ทัศน์ เพชรต้องขอโทษพี่ทัศน์นะครับ เพชรผิดไปแล้วต่อไปเนี้ยเพชรจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกเลยครับ
แจ๊ก็ขอโทษพี่ทัศน์เหมือนกันนะจ๊ะ แจ๊รู้ว่าการทำงานมันเหนื่อยแต่แจ๊ก็แต่ใจตัวเองเกินไปแจ๊ขอโทษพี่จริงๆนะจ๊ะ
ไอ้เพชร เองเป็นน้องชายที่ฉันรักมากๆเลยที่ผ่านมาฉันก็เลี้ยงแกมาอย่างดี ส่วนแจ๊ด ก็เป็นภรรยาที่ผ่านอะไรมาด้วยกันก็ตั้งเยอะหลังจากนี้ไปอ่ะ พี่จะหาเวลามาดูแลเราและอยู่กับเราให้มากขึ้น
พี่ทัศน์ครับ เพชรขอโทษพี่ทัศน์จากใจจริงครับ
แจ๊ก็ขอโทษพี่ทัศน์เหมือนกันจ้ะ
มา กอดกัน
การหาเวลามาเติมเต็มให้กันนั้น มันมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิด